ข้าพเจ้าขอนอบน้อม ต่อพระแม่คงคา และเทพเจ้า มหาสมุทร แห่งทะเลใต้ ด้วยความเคารพ และขอน้อมอัญเชิญ เทพเจ้าแห่งทะเลใต้ และพระแม่คงคา นำพา คุณพ่อ จอร์จ คุณพ่อเพ็ง ด้วยการร่วมกล่าวไตรสรณคม เพื่อความนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพร้อมเพรียง กับลูกหลานด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ซึ่งเป็นบุตร และลูกหลาน ขอเดินทางมาส่ง ผู้วายชนเพื่อการกลับคืนสู่จิตกำเนิดเดิมแท้ ขอนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย เพื่อการส่ง คุณพ่อเพ็ง คุณพ่อ จอด ขออโหสิ และขอชดเชย ขอชดใช้ ด้วยการตอบแทนผู้ที่มีพระคุณและสิ่งที่มีคุณทั้งหลาย สาธุ เดี๋ยวก่อนนะ มนุษย์ สิ้นสุดในวาระกรรม มนุษย์ ซึ่งสิ้นสุดในวาระกรรม และด้วยการชดใช้กรรม ทั้งในภาคทิพย์ และภาคหยาบ เบื้องหลังความตาย ของมนุษย์ เราจะเดินทาง ไปในทางทิศใด และจุดหมายปลายทาง เราจะไปที่แห่งใด มนุษย์ และสรรพสัตว์โลก ย่อมเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร เรามาตรงนี้ และเราก็จะไปตรงนี้ เรามาตรงนี้ คือจิตกำเนิดเดิมแท้ และเราก็กลับด้วยจิตกำเนิดเดิมแท้ ซึ่งผู้วายชน ได้ละหมดแล้ว วางหมดแล้ว จบหมดแล้ว และดับหมดแล้ว ทั้งในทางโลก ในทางธรรม ซึ่งไม่มีอะไรกับอะไรอีกต่อไปแล้ว ในการเป็นสามีภรรยา ก็แค่เพียงชดใช้ในวิบากกรรม ในชาติหนึ่งเท่านั้น บุตรลูกหลาน ก็เป็นเพียงแค่ชาตินี้ เพียงชาติเดียวเท่านั้น ในทรัพย์สินและมรดก จึงมีสิทธิ์มีส่วนและในการครอบครอง แต่เพียงชาตินี้ชาติเดียว เท่านั้น ก็ขอคืนความเป็นอิสระ และในความเป็นอิสระภาพ ในการเป็นอิสระภาพ สิ้นสุดในวรกรรม สิ้นสุดในหนี้กรรมทั้งหลาย และสิ้นสุดด้วยการจองเวรและในการจองกรรม ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ในหมู่เหล่าลูกหลาน จึงเป็นในวาระในชาติสุดท้าย ในภพ